ค่ะ วันนี้จะมากล่าวถึงงานสัมมนาสัตว์ป่าครั้งที่ 35 ภายใต้หัวข้อเรื่อง เดี่ยวหลังแลหน้า สัตว์ป่าสงวนสัตว์ป่าคุ้มครองค่ะ โดยงานวิจัยที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดถึง คืองานวิจัยเกี่ยวกับตลาดค้างาช้างในประเทศไทยค่ะ โดย ดร.นานิโอโดค่ะ ค่ะ การค้างาช้างนะคะ ส่งผลกระทบต่อประชากรช้างในแอฟริกาและเอเชียค่ะ ประเทศไทยนะคะ ซึ่งถูกระบุว่าเป็นประเทศทางผ่านและประเทศปลายทางสำหรับการค้างาช้างค่ะ ซึ่งผลิตภัณฑ์ที่พบในการค้างาช้างนะคะ พบเป็นกำไลข้อมือ งาช้างดิบและงาช้างแปรรูปค่ะ ค่ะ ซึ่งอีกหนึ่งหัวข้อที่จะหยิบยกขึ้นมาพูดถึงนะคะ คือการอภิปรายแนวทางและการจัดการปัญหาช้างในประเทศไทยค่ะ โดยรองศาสตราจารย์ดร.รองราบสุขมาสวงค่ะ ในการอภิปรายนะคะ จะกล่าวถึงความขัดแย้งระหว่างมนุษย์และสัตว์ป่า และเสนอแนวทางลดความขัดแย้งค่ะ แนวทางในการลดความขัดแย้งนะคะ คือเสนอแนวทางการจัดการพื้นที่ป่า เช่นการฟื้นฟูแหล่งอาหารของสัตว์ป่าค่ะ 2. การศึกษาเชิงวิทยาศาสตร์ เพื่อกำหนดโครงสร้างประชากรของสัตว์ป่าค่ะ ค่ะ การปรับตัวและบทบาทของภาคส่วนต่างๆนะคะ คือ 1. ภาครัฐมีบทบาทในการออกกฎหมายเพื่อสนับสนุนการจัดการสัตว์ป่า 2. การจัดการเชิงพื้นที่ค่ะ เพื่อเพิ่มพื้นที่อยู่ของสัตว์ป่าให้มากขึ้นค่ะ
ในการสัมมนาวิชาการสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ 37 ภายใต้หัวข้อเรื่องการจัดการสัตว์ป่าในยุคไทยแลนด์ 4.0 โดยหัวข้อแรกในการบรรยายคือแผนการจัดการสัตว์ป่า 4 ชนิดใน 20 ปี บรรยายโดยนายสุภากร ปทุมรัตนาธาน การจัดการปัญหามาจากทั้งสัตว์ในธรรมชาติและสัตว์ที่นำมาเลี้ยง ซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ที่พบคือการทำลายทรัพย์สินและการทำลายร่างกาย ซึ่งสัตว์4ชนิดแรกที่มีผลกระทบต่อประชาชนคือ ลิง ช้าง หมูป่า กระรอก โดยมีการวางยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาทั้งหมด 4 ขั้นตอน คือการสร้างความเข้าใจ การสร้างกระบวนการป้องกัน การควบคุมประชากร และการฟื้นฟูระบบนิเวศค่ะ
และในการเสวนาครั้งที่ 37 นะคะ ในเรื่องที่ 2 ค่ะ บรรยายโดยนายสมโภช มณีรัตน์ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการจัดการสัตว์ป่าบนพื้นฐานข้อมูลลาดตระเวนเชิงคุณภาพ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งค่ะ โดยมีจุดประสงค์เพื่อศึกษาปัจจัยในระบบลาดตระเวนเชิงคุณภาพที่มีอิทธิพลต่อประสิทธิภาพ การป้องกันและปราบปราม และการคุ้มครองสัตว์ป่าที่ใกล้สูญพันธุ์ค่ะ โดยการบรรยายนะคะมีการอธิบายข้อมูลหลักๆอยู่ 3 อย่าง คือ 1. ความเข้มข้นของการลาดตระเวนค่ะ 2. ปัจจัยคุกคาม และ 3. สัตว์ป่าโป่งและต้นไม้ค่ะ
การสัมมนาสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ 40 ในหัวข้อเรื่อง คนสามารถอยู่ร่วมกับสัตว์ป่าได้จริงหรือ งานวิจัยที่จะหยิบยกมาพูด ก็คืองานวิจัยของดร.สุจินดา มาลัยวิจิตรนนท์ ในเรื่องของคนที่อยู่ร่วมกับสัตว์ป่า ในพื้นที่เขตเมืองของศูนย์วิจัยไพรเมทแห่งชาติ ซึ่งปัญหาที่เขาพบก็คือปัญหาของลิงที่มีมากเกินไปจนไปรบกวนพื้นที่อยู่อาศัยของชาวบ้านค่ะ โดยที่ชนิดของลิงที่พบมากที่สุดคือลิงแสม การขยายพันธุ์ของลิงที่มีมากก็คือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ที่มีการให้อาหารให้ลิงนั่นเองค่ะ โดยที่ศูนย์วิจัยนี้นะคะก็คือการจับลิงมาไว้ที่ศูนย์วิจัย ส่งออกให้ต่างประเทศในประเทศที่ต้องการ แล้วก็ยังมีการนำมาเป็นสัตว์ทดลอง ทดลองกับวัคซีน แล้วก็นำไปพัฒนาเป็นยารักษาโรคในอนาคตนั่นเองค่ะ ซึ่งอีกงานวิจัยหนึ่งที่จะหยิบยกมาพูด ก็คืองานวิจัยของนายสัตวแพทย์เกษมสุเตชะค่ะ ในเรื่อง การอนุรักษ์อย่างยั่งยืนนอกพื้นที่อนุรักษ์ของนกชายเลนปากช้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะ ปัญหาก็คือการอัตราการเกิดของนกชายเลนปากช้อนที่มีต่ำลงทำให้ งานวิจัยนี้ก็คือการอนุรักษ์นกชายเลนปากช้อนก็มีการพยายามทำงานร่วมกับชาวบ้าน เช่น ชาวบ้านที่ทำนาเกลือก็ให้มีการอนุรักษ์นกชายเลนปากช้อน เพราะว่านาเกลือเป็นแหล่งอาหารของนกชายเลนปากช้อนนั่นเองค่ะ ซึ่งผลวิจัยนี้นะคะก็คือส่งเสริมการท่องเที่ยวของคนในจังหวัด แล้วก็ยังช่วยส่งเสริมอาชีพของชาวบ้านได้อีกด้วยค่ะ
การสัมมนาวิชาการสัตว์ป่าเมืองไทยครั้งที่ 42 ภายใต้หัวข้อเรื่องร่วมกันอนุรักษ์สัตว์ป่าไทยก้าวไปอย่างมั่นคง โดยหัวข้อที่จะกล่าวถึงเรื่องแรกคือ ปัจจัยแวดล้อมที่ชักนำช้างป่าให้ออกมาทำลายพืชผลทางการเกษตรบริเวณพื้นที่ป่าตะวันออกของประเทศไทย โดยอาจารย์รัตนวัฒน์ชัยรัตน์ช้างเป็นสัตว์ที่มีสถานภาพใกล้สูญพันธุ์แต่ยังมีประชากรที่เพิ่มขึ้นทำให้เกิดการบุกรุกพื้นที่เพื่อออกมาหาอาหาร โดยเราได้ทำการสำรวจครัวเรือนที่อยู่ในพื้นที่ที่รับผลกระทบทั้งหมด 183 ครัวเรือน โดยพืชที่รับผลกระทบมากที่สุดคือกล้วยขนุนมะพร้าวมะม่วงตามลำดับ ปัจจัยสิ่งแวดล้อมคือการเชื่อมต่อระหว่างพื้นที่ป่าและสวนผลไม้ทำให้ช้างแยกพื้นที่ไม่ออก วิธีแก้คืออาจให้ความรู้และชดเชยค่าความเสียหายให้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ค่ะ สำหรับเรื่องที่ 2 ที่จะกล่าวถึงคือการปล่อยกวางกลับสู่ธรรมชาติในพื้นที่อุทยานแห่งชาติแม่วงคลองลาน โดยดร.วรพันธ์ ภู่มณี วิธีการสำรวจโดยใช้กล้องดักถ่ายภาพแล้วนำผลภาพมาวิเคราะห์ โดยสัตว์ที่พบคือ เก้ง กวาง หมูป่า และกระทิง พื้นที่ที่จะพบกวางคือต้องอยู่ใกล้โป่งเทียมและไม่สูงมาก การปล่อยกวางกลับสู่ธรรมชาติมีเป้าหมายเพื่อฟื้นฟูประชากรกวางในพื้นที่แม่วงและคลองลาน โดยแบ่งตัวชี้วัดออกเป็น 2 ช่วงคือ ระยะสั้นและระยะยาว โดยในระยะสั้นคาดหวังว่ากวางที่เอาปล่อยออกจากกรงเลี้ยงจะต้องมีการปรับตัวที่ดี มีสุขภาพและอัตราการรอดตายที่สูง ในระยะยาวคือสามารถสืบพันธุ์ได้ และประชากรกวางในพื้นที่ต้องเพิ่มขึ้น และต้องมีการปรับปรุงที่อยู่อาศัยเช่น การเพิ่มโป่งเทียมในพื้นที่ค่ะ